แต่คู่ต่อไปนี้ค่ะ เรียกว่าเป็น moment ที่ดีต่อใจ ดีต่อใจแฟนๆ มาก ๆ จริง ๆ นะคะ จนคนเนี่ยจับจิ้นกันเรียบร้อยแล้วละค่ะสำหรับคุณมิวศุภศิษฏ์นะคะ แล้วก็น้องตุลย์ภากร ซึ่งคราวก่อนเนี่ยน้องตุลค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์พี่ ๆ แล้วนะถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ น้องก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่มีคน support มีความคิดเห็นต่างๆ ดีใจที่เอ็นดูพวกเรา แล้วน้องก็บอกอีกค่ะ บอกว่าผมเนี่ยกับพี่มิวนะ รู้จักกันตั้งแต่ก่อนเข้าวงการตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ รอติดตามดูแล้วกันครับ ส่วนของขวัญวันเกิดนะคะ ก็ได้ส่งให้พี่มิวไปแล้วที่บ้านของเขา ล่าสุดค่ะ ก็ถึงเวลาของพี่มิวแล้วนะจ๊ะ ก็ต้องให้พี่มิวออกมาตอบประเด็นนี้กันสักหน่อยว่าเจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
รักนะครับ
รับนะครับ
เรียกว่าเราเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคนครับผม่ก็ไม่ได้บอกแค่เขาคนเดียวบอกก็เพื่อนๆก็บอกเหมือนกันพ่อแม่ก็บอก
นี แหละ เออแต่ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยไปคอมเมนต์เขา
คอมเมนต์ใหม่ก็คอมเมนต์เหมือนกัน นี่บอกรักดาวิบ่อยจะตาย
หรอ เออ
ไหนเลื่อนดูดิ
คำอวยพรน่ารักน่ารักครับซึ้งซึ้งอันนี้นานๆทีนะนานๆทีจะเป็นอย่างนี้ทีใช่
ซึ้งไหมฮะ อืม เอาเหรอ ปกติเขาไม่ค่อยหวาน
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
อ่ะแล้วปกติเขาเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ๆก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างจะ นิ่งๆหน่อย
เออ
กักๆอะไรเงี้ยครับผม
แล้วของขวัญที่เขาส่งไปที่บ้านถูกใจไหม
ก็ถูกใจก็เหมือนประมาณว่าคือเขารู้ว่าเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ครับ
ฮะ
เขาก็เลยจัดเซต home theater มาให้
อ๋อ
ก็ดูเพลินดีเหมือนดูในโรงหนัง
มีรีวิวเลยบอกเขาว่าเออดีมากอะไรเงี้ยถูกอกถูกใจยังไงอะไรเงี้ยพี่มิว
ก็บอกส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เออบอกไปว่า
ว่าชอบชอบ
ชอบ
หมายถึงชอบ
ชอบ
ชอบ เขาหรือชอบ
home theater หรือว่า
home theater
ชอบของขวัญ
อ่า
ก็แอบได้ดูเหมือนกันครับเหมือนก็ได้ส่อง Twitter แล้วแบบแฟนๆก็แบบโพสต์มาให้ดูว่าเนี่ยเป็นตัดมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีงานนะแล้วก็ต้องมีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปดูยาวๆว่าเป็นยังไงบ้าง
เออเออ อึ้งไหมอึ้งอึ้งกับคำสัมภาษณ์ไหมเออ
แต่ก็น่ารักดีนะ
ว่ากำลังศึกษา
การศึกษาการอย่างเงี้
เรียนรู้กันไป
พี่มิวรู้สึกไงกับคำนี้คำกำลังศึกษา
ย
ก็เหมาะกับชื่อผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมชื่อสุภสิทธิ์ครับผมพระตั้งให้แบบว่า
แล้ว
คงแก่การเรียน <laughs> แล้วก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไป
อ๋อ
กับพี่ตุล
มิวกับตุลยังไง
เออยังไง
ก็ตามที่เขาบอกแหละก็ศึกษากันไปเรื่อยๆไม่ว่าในฐานะอะไรก็ตามเลยครับสบายใจแล้วกันครับก็โล่งๆแหละก็สบายใจครับผมที่ก็เหมือนเขาก็พูดในมุมเขาเราก็พูดในมุมเราแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันเลยใช่ไหมผมก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน
เออ จริงเหรอจริงเหรอ
<laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับก็มีโอกาสครับผมก็มีหลายๆแบบหลายๆงานติดต่อมาเหมือนกันแต่ก็อยู่ในช่วงคุยอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะรับหรือไม่รับอะไรยังไงดีเรื่องคิวด้วยครับมันก็เป็นเพื่อนกันไม่เห็นต้องเขินเลย
เออ ฮะ เออเอ้ยเหรอ
<laughs>
ศึกษาดูใจแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันมากกว่า friend zone แล้วนะ
เป็นพี่น้องและเพื่อนที่ศึกษาดูใจกัน
อ๋อ
แฮชแท็กยาวจังเลยคู่กัลยาณมิตรที่ดีแล้วกัน
หรอ
หรือว่าคู่กันแล้ว
ก็ไม่แคล้วกันหรอก
สาธุ
เออ
ผมมาชอบความ positive ของเขาครับ
อ่า
ชอบความแบบเหมือนอยู่ด้วยแล้วเหมือน energy ดี
อืม
เวลาไปไหนอยากไปเที่ยวด้วยกันก็สนุกมากๆเลยมีไปกินก่อนครับผมเพราะว่าวันเกิดเนี่ยไปมิลาน fashion week ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไทยวันเกิดเราก็มีวิดีโอคอลไง
อ่านี่แหละคนจริง
ไม่ได้พูดเรื่องงานเลยเนี่ย
รักระยะไกลไม่มีผลเนาะพี่มิวเนาะ
สุดท้ายแล้วคือ
เราวิดีโอคอล
สุดท้ายแล้วมิวศุภศิษฏ์ไม่ตายใหม่
เออนี่แหละรักรักนะครับพูดยังไงฮะ
รักนะครับ
รักใคร
รักทุกคนเลยครับ